เราอาศัยอยู่ในจักรวาลที่ช่างน่าพิศวง คุณเคยสงสัยบ้างหรือไม่ว่าทำไมจึงมีจักรวาล เหตุใดจึงมีสิ่งต่างๆอยู่ กอตฟรีด ไลบนิซเขียนไว้ว่าคำถามแรกที่ควรจะถามคือเหตุใดจึงมีสิ่งต่างๆแทนที่จะไม่มีอะไรเลย และเขาก็สรุปว่าคำอธิบายทั้งหลายมาจากพระเจ้า แต่ว่านี่เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลแล้วหรือ 1. มีคำอธิบายสำหรับการมีอยู่ของทุกสิ่ง 2. หากมีคำอธิบายการมีอยู่ของจักรวาลคำอธิบายนั้นคือพระเจ้า 3. จักรวาลมีอยู่จริง 4. จากทั้ง3ข้อข้างต้นตามตรรกะคำอธิบายการมีอยู่ของจักรวาลก็คือพระเจ้า ตรรกะของการถกเถียงนี้ไม่มีจุดอ่อน หากข้อสมมติทั้ง3ข้อแรกเป็นจริง ข้อสรุปก็จะเป็นไปตามนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หากข้อสมมติดังกล่าวจะมีความเป็นไปได้ว่า จริงมากกว่าไม่จริงล่ะ ข้อสมมติข้อที่3นั้นเป็นสิ่งที่ใครๆไม่สามารถปฏิเสธได้ แต่ข้อสมมติฐานข้อแรกล่ะ เราสามารถกล่าวได้ว่าจักรวาลก็อยู่ตรงนั้นก็แค่นั้นแหละ ไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบายใดๆอีก สิ้นสุดการถกเถียง ลองมาจินตนาการกันว่าคุณและเพื่อนคนหนึ่งกำลังเดินป่าอยู่ และพบวัตถุทรงกลมที่มีผิวมันวาวอยู่บนพื้นดิน ตามปกติคุณจะสงสัยว่าวัตถุนั้นมาอยู่ตรงนั้นได้อย่างไร และจะดูแปลกประหลาดมากเลย ถ้าเพื่อนของคุณจะพูดว่าไม่มีเหตุผลใดจะมาช่วยอธิบายในเรื่องนี้ ดังนั้นเลิกสงสัยเถอะ มันเป็นอย่างนั้นเอง แต่ถ้าเจ้าลูกบอลนั้นโตขึ้นก็ยังคงต้องการคำอธิบายอยู่ดี โดยแท้จริงแล้วถ้าลูกบอลนั้นมีขนาดใหญ่เท่าจักรวาล การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของขนาดก็ไม่ได้ทำให้ความต้องการในการหาคำอธิบายหมดไป จริงๆแล้วความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องของการมีอยู่ของจักรวาลดูเหมือนจะเป็นเรื่องทางวิทยาศาสตร์และทางสัญชาตญาณ ใครบางคนอาจกล่าวว่า หากทุกสิ่งที่มีอยู่ต้องการคำอธิบาย แล้วพระเจ้าล่ะ พระเจ้าจะไม่ต้องการคำอธิบายเลยหรือ และถ้าพระองค์ไม่ต้องการคำอธิบาย เหตุใดเราจึงต้องหาคำอธิบายในเรื่องของจักรวาล ในการตอบคำถามนี้ไลบนิซได้ให้ความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างสิ่งมีอยู่ที่จำเป็น กับสิ่งมีอยู่ที่เกิดขึ้นอย่างบังเอิญ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างจำเป็นที่ต้องเกิดมาจากความจำเป็นตามธรรมชาติของสิ่งนั้นเอง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีสิ่งนั้น นักคณิตศาสตร์หลายคนคิดว่าสิ่งที่เป็นนามธรรมเช่นตัวเลขและเซตก็เกิดขึ้นด้วยความจำเป็นแบบนี้ ไม่ได้มีสาเหตุมาจากสิ่งอื่นใด ทั้งสองสิ่งมีอยู่จริงตามความจำเป็นตามธรรมชาติ แต่สิ่งที่มีอยู่จริงอย่างบังเอิญนั้นมีสาเหตุมาจากสิ่งอื่น สิ่งที่เราคุ้นเคยส่วนใหญ่มีอยู่จริงอย่างบังเอิญ สิ่งเหล่านั้นไม่จำเป็นต้องมีอยู่จริง แต่มันมีอยู่จริงก็เพราะมีสิ่งอื่นทำให้เกิดขึ้น หากพ่อแม่ของคุณไม่เคยพบกันมาก่อน คุณก็จะไม่มีอยู่จริง ไม่มีเหตุผลที่จะคิดว่าโลกรอบตัวเราต้องมีอยู่ ถ้าหากจักรวาลพัฒนาต่างไปจากที่เป็นอยู่ จะไม่มีดวงดาวหรือดาวเคราะห์ใดๆเลย สิ่งที่เป็นไปได้ตามตรรกะคือจักรวาลทั้งจักรวาลจะไม่เคยมีอยู่จริง มันไม่ได้มีอยู่จริงตามความจำเป็นใด แต่มีอยู่จริงอย่างบังเอิญ หากจักรวาลไม่เคยมีอยู่จริงมาก่อน แล้วจู่ๆทำไมจึงมีอยู่จริงในตอนนี้ล่ะ คำอธิบายหนึ่งเดียวที่เพียงพอจะอธิบายการมีอยู่จริงของจักรวาลที่บังเอิญเกิดขึ้นนี้ก็คือการมีอยู่จริงที่ว่านั้นเกิดมาจากบางสิ่งที่มีอยู่จริงที่ไม่ได้บังเอิญเกิดขึ้นเอง บางสิ่งที่ไม่สามารถมีอยู่จริงตามความจำเป็นตามธรรมชาติ ดังนั้นสิ่งนั้นจึงมีอยู่จริงได้เองโดยไม่ต้องขึ้นกับสถานการณ์ใด ดังนั้นจึงมีคำอธิบายการมีอยู่จริงของทุกสิ่ง ไม่ว่าจะมีอยู่จริงจากความจำเป็นตามธรรมชาติ หรือตามสาเหตุภายนอกก็ตาม แล้วข้อสมมติที่สองล่ะ เป็นเรื่องสมเหตุสมผลหรือที่จะอธิบายการเกิดจักรวาลว่าเป็นฝีมือของพระเจ้า แล้วอะไรคือสิ่งที่เรียกว่าจักรวาลกันล่ะ จักรวาลคือปริภูมิเวลาที่รวมถึงสสารและพลังงานทั้งหมด หากจักรวาลที่มีมาของการมีอยู่จริง เหตุที่ทำให้เกิดนั้นคงไม่สามารถเป็นแค่ส่วนหนึ่งของจักรวาล เหตุที่ทำให้เกิดนั้นจะต้องไม่เป็นสิ่งที่เราเรียกว่ากายภาพหรือวัสดุและอยู่เหนือปริภูมิเวลา รายการสิ่งต่างๆที่ตรงกับคำอธิบายทั้งหลายของสิ่งนี้ค่อนข้างสั้น สิ่งที่เป็นนามธรรมไม่สามารถสร้างให้เกิดสิ่งใดขึ้นได้ ทฤษฎีการบังเอิญของไลบนิซแสดงเห็นว่าพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นคำอธิบายการเกิดของจักรวาลได้ หรือถ้าคุณไม่อยากใช้คำว่าพระเจ้า คุณอาจใช้คำอื่นที่ง่ายกว่านี้ก็ได้ คือ ผู้สร้างจักรวาลและทุกสิ่งในนั้น ผู้ที่ทรงพลานุภาพ ผู้ที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยผู้ใด ผู้ที่จำเป็นจะต้องมีอยู่ ไม่ได้เกิดขึ้นเองโดยบังเอิญ ไม่มีรูปลักษณ์ทางกายภาพ ไม่ใช่สิ่งของ และมีความเป็นอมตะนิรันดร์